เมฮสุตังเอ กัางสมยัญพคะวาภพระราณสิยังวิหารติอิสิปัตเธมิคาทาเยตรนรกโคพคะวาปัญจวานคีเพฆคูอามันเติทเวเมพิเขเวอันตาปาปชิเตอนาเสวิตาพาย โอจายังกามิสุคามสุขะลิกานุโยโคลหินคามโมโพธถุชนิกุอาณาริโยอนาทัสานิโตโยจายังอาตะเครัลมาธานุโยโคล โัวอนาริโยอนาถสันหิตวเอเตเตพิกะเวอุโภอันเตอนุปคารมามาทิมาปฏิปทานตถาคตเตนะอภิสามโพธายาคุการณียานาการณีอุปัสสไมยะภิญญาญาสามโพธายานิพพาน ยาสังวาตติกาตมาจะสาพิขะเวมาชิมาปาติปทาตถาคเตนะภิสามพุทธาจาคุกรณียานากรณีอุปสมายาภินยาสามพุทธายานิพานายาสังวาตติอิยเมียอริโยาทั ອັງກິໂຄມະໂຄະໄສຍະທິທັງສາມະທິທິສາມະສັງຂະໂພະສຳມະວາຈາສັມມະກັມມັງໂຕສຳມາຊີວະສຳມາວາຍ m ມະສຳມາສະຕິສຳມາສະມາທິອະຍັງໂຄສາພິຂະເວມະຫາတိມາປະຕິພາທາ judged তাथ คต na အ п і с s